สวัสดีครับผม Alecuhz วันนี้ คลิปนี้ผมจะมาตีบอสคาตานะให้ดู ซึ่งจะเป็นการโซโล่ตีบอส แต่ว่าจะมีเพื่อนผมช่วย ลงดัน มันจะได้เร็ว เพราะว่าถ้าผมลงคนเดียวน่าจะลงประมาณ ยี่สิบ นาที ก็ ไปลงกันเลย โอ้โห กดให้เลยเว้ย รู้ใจจริงๆ ผมอาจจะโชว์แค่ สามชั้นแรก เพราะว่าสองชั้นสุดท้าย อุ้ย อ๋อ เพื่อนอยู่ เพราะว่าสองชั้นสุดท้ายมันเป็น ชั้นหนึ่งกับชั้นสองของอันแรกแหละ แน่นอน เหมือนเดิม ชั้นนี้ผมแนะนำให้ เอ็ม วัน ไว้ก่อน เพราะว่าอย่างที่เห็นตะกี้นี้ก็คือ เอ็ม วัน แนะนำให้ใช้หมัด หมัดตีแรง พวก Flash Flash Breaker กับ Devil Crusher เอาคิดที่เข้าระยะไกลแล้วก็ พวกนี้ก็ระวังหน่อยนะ เพราะว่า อันนี้เปิดมืด เพราะว่ามีคนอู้งานอีกแล้ว ส่วนพวกตัวมินิกันก็ไปยืนใส่ตัวมันได้เลย มันตีเราไม่โดนหรอก คล้ายๆตัวของปีศาจกบ ปีศาจกบก็ยืนใส่ตัวมันได้ จริงๆผมเล่นเกมนี้มาประมาณสามวัน รู้สึกว่าให้ใจ in love กับ พี พี เกม ยกเว้นว่าปืน ปืนเนี่ย ผมว่าน่าเกลียดมาก แอนิเมชันการโจมตีแม่งแทบไม่มีเลย ตีเร็วมากเลย อยากให้รีบๆปรับแอนิเมชันมาใหม่หรือไม่ก็ ปรับทุกอย่างใหม่หมดเลยอะทำให้ปืนเป็นการฟาดแทน มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะแบบยิงปืนอะ ยิงไวแอนิเมชันน้อย อย่างน้อยทำแบบ Deepwoken อะแบบให้มันมีแสงก่อนโจมตี จะได้รู้ เห็นไหมว่าแค่ชั้นแรกก็ปาไปสามนาทีละ เอ้า แล้วทำไมพี่กล้วยอยู่นู่นวะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเป๊ะ ก็แมปแคบลงแล้วก็มีที่ฮิวตรงเนี้ยด่านเนี้ยจำเป็น นี่ตรงนี้ก็ที่ฮิว แล้วตอนเราลง damage มันจะมีแบบ เลือดเราจะโดนหักอะตอนเราโดน damage ตรงนี้แหละช่วยเรา กดโป๊ะ ชั้นนี้ง่ายเพราะมันแคบ ชั้นต่อไปจะเป็นบอส มันจะเป็นปีศาจผี ผีร้าย ให้ผมโซโล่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  <coughs> ตัวเนี้ยต้องระวังท่านี้ ผมหลบไม่เป็นเหมือนกันท่านี้ พยายามมัน จะมี นี่ก็จะหลบอย่างนี้ ผมหลบไม่เป็นเว้ย นี่ก็ถอยออกมาได้ ก็โดนดี มันจะต้องแดนให้ถูกจังหวะจะได้หลบได้ โอเช <laughs> ท่านี้ผมก็หลบไม่เป็นเหมือนกันเว้ย อ่ะเรียบร้อย ก็ตอนนี้ผมก็จะเร่งคลิปละเพราะว่ามันเป็นชั้นเดิมๆ ชิวๆ แต่ตอนนี้พี่กล้วยอะไม่ชิว นี่ แล้วก็ใน raid ของ Katana Man เนี่ยเราสามารถฟาร์มตัวของ stat ของอาวุธนั้นๆได้นะ ก็ตามในคลิปเลยแล้วกัน มา ผมบอกเพื่อนผมบอกเพื่อนโซโล่เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck เฮ้ย อันนี้ผมจาม อันนี้หลบไม่เป็นเลย ฉันชอบ โอ้ เอาละ ตรงเนี้ย ให้ฆ่ามันตอนมันติดแอนิเมชันฟันสามรอบ แล้วปรากฏว่า ตอนมันเป็นเฟสสอง มันจะบัก อ่ะ เห็นไหม ก็ตีสักประมาณให้เลือดครึ่งหลอดแล้วคนตีแล้วกัน เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เออถ้าไม่ทำ damage เนี่ยมันจะได้ของไหม ชาวแก๊งมาตีเลยชาวแก๊ง ตี กลัวว่ามันจะไม่ได้ของไงถ้าว่าไม่ได้ตี ใช่แล้ว
พี่กล้วยแม่งมีแผนร้ายเหี้ย
<laughs>
<laughs> ผมได้ผม damage พอแล้วแหละ ไม่ไม่พอ
ไม่ไม่มันจะได้
อ๋อพอ
ได้อะไรไหม
ไม่ได้
พี่กล้วย
<laughs>
ก็ได้อะไร
ไม่ได้
เดี๋ยว ผิดทาง ก็ซีรีส์สอนลง raid ก็มีแค่นี้แหละ เพราะว่า raid มันก็มีแค่นี้แต่ว่าถ้ามีอะไรอยากให้ผมสอนนี่ก็ comment ได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย